เฮ้ยอันนี้ต้องดูในคุณลีแล้ว
คุณซี
ทำไงทุกคน
คุณเราลอง shake แบบเซ็กซี่ดูหน่อยได้ไหมเอ
ว่าจะ
แรงกว่านั้นได้ค่ะมันไม่เป็นอะไร
อ เออ นี่
เราแบบเฮ้ย
แบบสนุกสนานสนุกสนาน
ลีลาลีลา
ผมเคยมีประสบการณ์เซ็กอยู่ระหว่างบินเลยก็เลยไม่กล้าเสียแรง
ได้เช็คได้ได้ใช่ไหมฮะจับแน่นใช่ไหมจับไหลแน่นเนาะ
ใช่เราก็จับฝาไว้แล้วก็จับประคองไว้แล้วก็เทกัน
เออ
เราเราจะเอาอันเนี้ยหันเข้าตัวเองเพราะว่าถ้าสมมติอยู่บาร์แล้วแบบเฮ้ยกระเด็นไปที่แบบผู้เข้า
อันตราย
ใช่อันตรายค่ะเราก็จะเช็คเข้าตัวเอง
เออ นี่ เอาแบบสนุกสนาน
เราลีลาได้นะคะแบบ
มีโยนไหมครับมีโยนไหม
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโยนผมตกใจรับไม่ทัน เออ ต้องเช็คกี่นาทีฮะอันนี้
จริงๆได้แล้วค่ะ
อ๋อยีได้แล้ว
ใช่
แค่ให้เข้ากัน
อ่าแล้วเราก็เปิดฝาเล็กออกก่อนค่ะ
โอเค
แล้วก็เปิดฝาใหญ่ออกไป
เปิดฝาเล็กแล้วค่อยเปิดฝาใหญ่อีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโซดา ใส่โซดาเพิ่มไปเพื่อความสดชื่นเลย
อ่า ของคุณซีพิเศษหน่อย อ่ะโซดาไฟ
กลัวมันบินไงก็บินจะแน่นกัน
เปิดไม่ได้เลยครับในชื่อชื่อมัน
ยกใส่ยกฝา
อ๋อ
ยกเข้าหักเข้าออก
ผมก็ออกกัน
ได้ไหมคะ
อ๋อใหม่อ่ะ
ถ้าหมดมันจะไม่ค่อยออก
คุณคุณ
มันต้องเหมือนแบบเข้าออกเข้าออกอะ
อ่าซึ่งคุณเจนก็เปิดไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ ผมผม
แม่ไม่
ผมลองได้ไหมผมลองได้ไหมอ่างั้นมาขออนุญาตนะฮะมา
เว้ยมันจะออกแล้วค่ะ ให้จะโตเข้าไปไหม
เอาออกเลยคุณเจนเอาออกเลย อ่าโอเค
ได้ค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วเทโซดาได้เลยใช่ค่ะ
อ่าคุณซีเทโซดาได้เลย ต้องเท่าไหร่ฮะเทอีกเท่าไหร่
แล้วเรา เทตามความสดชื่นที่อยากจะใส่
นี่ คุณบอกตรงนี้เขาก็เทล้นเลยนะ
อ่าพอแล้วค่ะเยอะเยอะเกิน
อ่าก็คุณบอกว่าเทตามความสดชื่น
สดชื่นมาก
สดชื่นมาก
แล้วก็คนใช่
อ่าหมดสักเล็กน้อย
ใช่หน้านั้นจะไว้แบบจิ้มพวกผลไม้หรืออะไรที่เป็นแบบ
นี่ โอเค
เสร็จแล้ว ถ้าเราคนเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ถ้าเราจะชิมก็ชิมได้
เยอะหน่อยได้คุณซีครับเออคุณลองชิมได้จากจากที่เราเช็คนี่ใช่ไหมฮะ
อ๋อคุณเสียแบบก็คือน้ำอ่ะ
ไหนฮะยังไงฮะ
เปลี่ยนเลย
จะเข้ามากับเกี๊ยวตรงนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็คือทำเนี่ยมันจะมันจะมีร่องอยู่แล้วก็เหมือนแบบ
โอเค เออ หยดลง
แล้วก็
แล้วก็ชิม อืม เป็นไงคุณซี
น้ำมิวสิ
โลชั่น
อะไรนะ
กลิ่นโลชั่น
อ๋อ
อ๋อโอเคงั้นเรามาเทใส่แก้ว
หอมก็หอมมีความเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลแต่
หอม
บอกไม่ถูกว่ามันเป็นรสชาติยังไงมันแต่กลิ่น
ใช่
base มันคือ Blue Hawaii ครับทุกคน
ใช่เราไม่มีแค่นั้นนะคะ
เอ อ
เราเดี๋ยวเราปิดฝากันก่อน
อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ
ยังค่ะ
ยังไม่เสร็จเหรออ๋อโอเค
LA ROCHE-POSAY ทั้งทีนะคะ เรา
โอเคต้องเอาให้สุด
อันนี้ได้เลย
นี่
แล้วก็เทใส่แก้ว
มาสูตรสำเร็จ
แก้วที่คุณซีว่าได้เลย
นี่ครับคุณซีหั่นหน่อยก่อน นี่แก้วที่คุณซีวาด เดี๋ยวคุณซีต้องตั้งชื่อเมนูนี้ด้วยนะฮะ
เทให้เหลือขอบคุณคนประมาณเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะใส่เค้กใส่เค้กเข้ามาเฮ้ยเห็นหัวใจฉันนะ
นี่
โอเคค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ ก็คือ เดี๋ยวเราจะมีสิ่งนี้ให้ทุกคนนะคะ จะเป็นโยเกิร์ตโฟมที่เรา mix มาให้เลย แล้วก็เราจะใช้เครื่องตีตีโฟมกันค่ะ
โอเคครับ
ก็คือวิธีใช้นะคะคุณตีก็คือ เรายังไม่ต้องเปิดเครื่องค่ะจุ่มเข้าไปก่อน
นี่ฮะคุณซีฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนมือค่ะ
ได้ฮะเออ
ใช่
ไม่ใช่ปั่นหัวนะให้ปั่นลงไปข้างล่าง
อ่า แล้วเราก็กดเปิด
อุ้ย
ไว้ระวังค่ะเราจะเอียงเข้าหาตัวเองนิดนึงเพื่อไม่ให้กระเด็น
อ่า
แต่ว่าเรากดค้างกดค้างปิดกดค้างปิด
โอเค
อ่า แล้วเราจุ่มไปก่อน
อ่ะเกี่ยวก็หาตัวเล็กน้อย แล้วก็จุ่มลงใช่ไหมครับ
อ่า ใช่แล้วก็กดซับเบอร์สองก็ได้
นี่นะฮะ
เอาให้แบบไม่ต้องไม่ต้องคนแก้วมาก แล้วก็มันก็จะเหลือขึ้นคุณขอสนุกมากทุกคนต้องลองแล้ว
เออ เอาเอาตีฟองแล้วตีฟองแล้ว
ใช่แล้วพอฟองขึ้นอืดแล้วเราก็
ตีฟองแล้ว เข้าตาแล้ว
เทได้เลย
เข้าตาแล้วนะฮะผมมันเออมันมันได้อยู่นะอ่าโอเค
ได้
เรียบร้อย ระหว่างแล้วแล้วต่อยังทำไงต่อครับคุณเจมส์
เสร็จปุ๊บเราก็เทได้เลยค่ะ
นี่เทไว้บนเหนือ
ใช่
baby blue นี่อุ้ยอุ้ยสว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 ยมาดูคุณซีบ้างนะฮะ เออ นี่ เป็นยังไงล่ะ skill
ใช่ค่ะ แล้วก็
โอ้โห
ขั้นตอนสุดท้ายที่เมื่อกี้บอกว่าสุดท้ายแต่ยังค่ะมีอีกนิดนึงก็คือ เราจะมีของตกแต่งน่ารักให้คุณพีตกแต่งข้างบนอีกนิดนึงค่ะใช่
อะให้คุณซีตกแต่งด้านหน้าสักเล็กน้อยอะ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ใช่
มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วคุณซี
อันนี้มันทานได้ใช่ไหมครับ
ทานได้ค่ะเป็น
ทานได้
น้ำตาลแบบตกแต่งเค้กตกแต่งขนมตกแต่ง
เอออะเดี๋ยวให้คุณซีได้ทำการตกแต่งด้านหน้า สักเล็กน้อย นี่ฮะ LA ROCHE-POSAY ต้องสีฟ้าอยู่แล้ว นี่ตับได้ได้ได้ นี่เลยครับ
ใช่อย่างนั้นเลย
โอเค เพิ่มเติมไหมฮะคุณซีโอเคนะไอ้สักเล็กน้อยสักเล็กน้อยมีไอ้เออนี่ ไม่ คนทานไม่ใช่ทุกท่านนะคุณซีจะต้องเป็นคนชิมแก้วนี้เองนะ
อ่าสวยนะ
โอเค final ไหมคุณซีเรียบร้อยนะเอาเพิ่มเติมนิดนึงเออ
เรียบร้อย โชว์ผลงานได้เลย
เอาล่ะ เรียบร้อยไหมฮะอันนี้
เรียบร้อย
จริงๆถ้าไม่มีที่ผมวาดอยู่น่าจะดูน่าเกลียดกว่านี้.